นายชาญพวงเพ็ชรซึ่งชนะการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะคะหรือว่านายกอบจปทุมธานีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคะแนนนั้นเฉือนชนะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างไปเพียง หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนเท่านั้นซึ่งเมื่อวานนี้เราเพิ่งรายงานกันไปนะคะสดๆร้อนๆแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณารับรองผลการเลือกตั้งแต่แม้กกตจะรับรองผลการเลือกตั้งแล้วนายชาญก็ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะว่าถูกปปชชี้มูลความผิดเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจปทุมธานีเนี่ยแหละค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรณีการจัดซื้อถุงยังชีพและศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งประทับรับฟ้องแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาลโดยเรื่องนี้นะคะนายปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ให้ความเห็นว่าผู้ที่ชี้ขาดคือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาเรื่องการเข้าสู่ตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งจะมีคำสั่งในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปแต่ในข้อกฎหมายถึงแม้จะกลับมารับตำแหน่งใหม่ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฤษฎีกาเคยมีคำวินิจฉัยไว้เกี่ยวกับการหยุดปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากปปชมีคำสั่งชี้มูลว่าแม้ระหว่างนั้นจะพ้นตำแหน่งไปแล้วและถูกเลือกตั้งให้กลับเข้ามาใหม่ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับคดีค้างเก่าและมีผลทางกฎหมายโดยไม่ต้องรอคำสั่งศาลส่วนผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่แทนระหว่างนี้นะคะก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปลัดจังหวัดค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงนิดหนึ่งค่ะ
โดย logic ของมันก็คือต้องหยุด เพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดหนึ่งนะครับ กรณียุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมานะครับ คดีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปดำรงตำแหน่งใหม่ นะครับ อาจจะไปยุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไร อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับหลักกฎหมายปกติ